มีพลังทำลายที่ไร้ขอบเขต เขาจะมีความสามารถในการรักษาแผลให้หายได้ภายในทันที
ได้รับฉายาฉายาหนึ่งว่าเป็นตัวเชื่อมแห่งโลกความจริงและจินตนาการ
สวัสดีครับ วันนี้รายการ Talk A Dog จะมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเด็กๆ เพราะว่าเนื่องจากใกล้วันที่เกี่ยวกับเด็กๆ ก็เลยจะมาเล่าเรื่อง SCP ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง The Children เด็กทั้ง เก้า คนที่มีพลังเทียบเท่ากับพระเจ้า
เทียบเท่ากับพระเจ้ายังไง เด็กแต่ละคนมีพลังที่ค่อนข้างจะสุดแสนจะพิเศษที่ใครหลายๆคนหมายปอง เป็นพลังที่ค่อนข้างจะ โอ พี เลย สามารถอาจจะอยู่สูงกว่าพระเจ้าได้เลยด้วยซ้ำอืม
เพราะว่าเด็กบางคนเนี่ยสามารถสร้างสิ่งที่อยู่ในจินตนาการได้เพียงแค่คิด หรือบางคนแค่คิดว่าจะทำลายมันหรือทำให้มันหายไป แค่คิดก็เกิดขึ้นได้เลย เป็นพลังที่เทียบเท่ากับพระเจ้ามากๆ ก็เลยจะมาเล่าเรื่องราวของเด็กทั้งเก้าคน ว่าเก้าคนนี้ทำไมถึงมีพลังเทียบเท่ากับพระเจ้าเลย เพราะอะไร แล้วถ้ามีพลังนี้อยากรู้ว่าน้องๆเนี่ยที่ฟังอยู่หรือว่าคุณพ่อคุณแม่ที่เปิดให้น้องฟังเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงว่าถ้ามีพลังพวกนี้อยากจะเอาไปใช้สร้างสรรค์อะไรให้กับเอ่อเกิดประโยชน์หรือว่าแล้วแต่นะว่าจะไปใช้ทำอะไร อันนี้ผมบอกเฉยๆแต่เปิดเกิดประโยชน์ดีกว่า
อืม อืม ที่มาที่ไปของเด็กทั้งเก้าคนนะครับ สืบเนื่องมาจากองค์กรองค์กรหนึ่ง ซึ่งจากข้อมูลที่เราได้หามาเนี่ย อาจจะเป็นองค์กร เอส ซี พี Foundation เองก็ได้ หรือองค์กรอื่นๆก็ได้ ยกตัวอย่างเช่นมีองค์กรอะไรที่พอเป็นไปได้มั่ง ที่สามารถทดลองเด็กทั้งเก้าคนนี้ออกมาได้ ก็จะมี เอส ซี พี Foundation มี The
Insurgency Chaos
อ่า มี Insurgency Chaos ซึ่งเป็นองค์กรที่อยู่ตรงข้ามกับ เอส ซี พีอ่าในที่นี้เราขอตั้งสมมติฐานและเราขอใช้ทฤษฎีที่ว่าทาง
เอส ซี พี Foundation
อ่า Chaos of Insurgency เนี่ย เป็นคนทดลองเด็กพวกนี้ขึ้นมาแล้วกัน
ต้องบอกกันนะครับว่าเด็กทั้งเก้าคนนี้ที่มีพลังเหนือกับเอ่อเหมือนกับพระเจ้าได้หรืออาจจะเหนือกว่าเนี่ยเขาไม่ได้มาเพราะว่าเขามีมาแต่เกิด แต่ว่าเกิดจากการทดลองคล้ายๆกับกัปตันอเมริกาฉีดปุ๊บกล้ามใหญ่
อืมเหมือนเดอะฮักโดนรังสีแกมมาเข้าไปแปลงร่างได้เลยอืม
แปลงร่างเป็นตัวเขียวเหมือนเดอะฮักเลย
ประมาณนั้น
ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมาจากพลังงานของแกมมาเหมือนกัน ซึ่งเด็กทั้งเก้าคนเนี่ยครับโดนไอเทมที่เรียกว่า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ไอเทม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง จาก เอส ซี พี Foundation ทำให้มีพลัง ทั้งหมดนี้เกิดขึ้น ก็ต้องบอกเลยว่าการทดลองเนี่ยทำให้สูญเสียไปประมาณ สิบสาม หมู่บ้าน แต่คิดว่า เอส ซี พี Foundation เนี่ยครับไม่ได้เป็นคนทดลองเอง
ทดลองเองใช่
คิดว่าตัวของ Insurgency Chaos เนี่ยเป็นคนทดลองไปทำให้หมู่บ้านทั้ง สิบสาม หมู่บ้านเนี่ยทั่วโลกที่ห่างไกลเนี่ยครับได้ถูกทดลองแล้วหายไปจากแผนที่ ซึ่งทั้งหมดที่ว่าทำไมถึงต้องอยู่ห่างไกล เพราะว่าเพื่อป้องกันการสังเกตจากบุคคลภายนอก เช่นโลกภายนอกสื่อโซเชียลคนนู้นคนนี้พูดถึงบ่อย ก็เลยต้องเอาหมู่บ้านที่ไกลหน่อยไม่ค่อยมีคนรู้จัก ซึ่งคนที่ทดลองเนี่ยครับจะเหมือนกับประมาณว่าจะหายไปอยู่ราวๆ สองพัน คน หรือถึงประมาณ หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ จาก สิบสาม หมู่บ้านนี้ ได้ถูก นำไปทดลองด้วยไอเทมศูนย์ศูนย์หนึ่งซึ่งไม่แน่ใจว่าใครเป็นคนนำไปทดลอง ซึ่งมีอยู่สองฝ่ายที่อาจจะมีอำนาจในการทำก็คือ Insurgency Chaos กับ เอ ส ซี พี Foundation แต่จากทั้งหมดทั้งหมดทั้งมวลที่ผมได้รวบรวมข้อมูลกับคุณแคท คิดว่าน่าจะเป็น Insurgency Chaos โอเค เดี๋ยวต่อไปผมจะขอบอกก่อนว่าในการทดลองเนี่ยจำนวนคนที่หายไปมันมีคนที่เหลือรอด คนที่เหลือรอดเนี่ยได้รับผลกระทบด้วย บางคนเนี่ยต้องเรียกว่าอาจจะสูญเสียสติไปเลย เพราะว่าด้วยการที่เกิดความวิตกกังวล เกิดความกลัว เกิดความอะไร เพราะว่ามันไม่ได้มาด้วยความสมัครใจ หรืออาจจะโดนหลอกลวงด้วยเอกสารบางอย่างคล้ายๆมิจฉาชีพ บางคนเนี่ยถึงขั้นกับเกิดอาการ พี ที เอส ดี พี ที เอส ดี เนี่ยก็คือจะเกิดอาการเห็นภาพหลอนที่เกี่ยวกับการทดลอง หรือเกี่ยวกับสิ่งที่เรากลัว จะทำให้ภาพนั้นสะท้อนเข้ามา ก็คือเป็นคล้ายๆแพนิค อ่ะโอเค อันนี้ก็คือผลกระทบเกี่ยวกับการทดลองที่เกิดขึ้น ต้องบอกว่าเด็กทั้งเก้าคนนี้ไม่ธรรมดา เดี๋ยวเราไปที่เด็กคนแรกเลยครับ เด็กคนแรกเนี่ยมีชื่อว่า The Creator คุณแคทช่วยบอกหน่อยนะครับว่า The Creator เนี่ยคืออะไรครับ
The Creator หรือชื่อที่ โดนแปลมาอีกทีนึงก็คือผู้สร้างนั่นเองฮะ The Creator เนี่ยพลังของเขาเนี่ยเขาสามารถสร้างสิ่งต่างๆได้เพียงแค่นึกขึ้นมาหรือว่าอยากให้มันมีสิ่งนี้ขึ้นมาเขาสามารถสร้างได้เลยเหมือนกับหนังเรื่อง
อืม
Green Lantern ที่มีการสร้างสิ่งของหรือสร้างสิ่งต่างๆได้จากแหวน
อืม
แต่มันแตกต่างกันตรงที่ว่าตัวของ The Green Lantern เนี่ยเขาต้องคิดไว้ตลอดต้องจดจ่อแต่ในส่วนของ The Creator เด็กคนแรกหรือว่าผู้สร้างของเรานะฮะแค่คิดว่าอยากให้มีมันก็จะมีขึ้นมาและมันจะมีอย่างนั้นอยู่ตลอดไปอืมโดยที่บุคลิกภาพของเขาตอนที่องค์กรที่ไปเจอคือ เอส พี Foundation ไปเจอนะครับ เด็กคนนี้อยู่ในสภาพที่สงบ เขาจะใช้เวลาส่วนใหญ่เนี่ยเกี่ยวกับการวาดรูปเกี่ยวกับการปั้นเกี่ยวกับการสร้างสิ่งต่างๆแต่มันพิเศษออกไปครับรูปวาดที่เขาวาดเนี่ยมีชีวิตขยับได้ ดินที่เขาปั้นเนี่ยมีชีวิตมีจิตวิญญาณไม่ใช่แค่เดินได้แต่มีจิตวิญญาณมีความรู้สึกเหมือนกับสิ่งมีชีวิตจริงๆเลยนั่นเองนะครับ
สมมุติเนี่ยยกตัวอย่าง The Creator เนี่ยมีอ่าเขาเรียกว่าไงนะ สามารถสร้างสิ่งที่ใช้จริงง่าย ก็คือถ้าเขานึกว่าเขาอยากจะได้รถถังสักคันเนี่ย รถถังเนี่ยจะออกมาจริงๆเลย แล้วสามารถขับแล้วใช้งานได้ทุกอย่างเหมือนรถถังเลย ว่าง่ายๆแล้วมันไม่ใช่แค่จินตนาการ
ถูกต้อง
มันคือของจริง
ถูกต้อง
แต่เพียงแต่ว่าเขาแค่คิดมันเกิดขึ้นเลย โอเค ต่อไปเด็กคนที่สอง The Destroyer ก็คือผู้ทำลาย เขาเนี่ยจะมีการมีพลังทำลายที่ไร้ขอบเขต เพียงแค่เขาจินตนาการว่าไม่ชอบสิ่งนี้ เกลียดสิ่งนี้ เราต้องการให้มันหายไปด้วยวิธีใด มันจะหายไปด้วยวิธีนั้น เช่นต้องการให้มันระเบิด ต้องการให้มันสลายหายไปเลย หรือต้องการให้มันวับหายไปแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้น มันก็จะเป็นไปอย่างนั้น เพราะเขาคือผู้ทำลาย เขาสามารถทำลายได้แม้กระทั่งจักรวาลหรือโลกของเรา พลังเขามากขนาดนั้น ต้องบอกเลยว่าเด็กทั้ง เก้า คนนี้นะครับ ถูกจัดอยู่ในระดับ Terminal ที่อยู่ในระดับ Terminal ได้เพราะว่ายังอยู่ในการควบคุมของ เอส ซี พี Foundation ต้องบอกก่อนนะครับว่า เอ ส ซี พี Foundation ได้เด็กได้เด็กทั้ง เก้า คนนี้มา แต่ได้มาด้วยวิธีใดเราก็ไม่ทราบเหมือนกันข้อมูลที่แน่ชัด แต่ว่า เอส ซี พี Foundation เขียนไว้ในแฟ้มเอกสารอย่างชัดเจนว่าเขาไม่ได้เป็นคนทดลองเด็กเหล่านี้ แต่เขามีความเชื่อว่าเด็กเนี่ยถูกทดลองมาจากองค์กรใดองค์กรหนึ่ง ซึ่งผมคิดว่าเป็นกลุ่ม เครออส
อืมแต่ด้วยเอกสารนั้นถูกเผยแพร่ออกมาด้วยทางองค์กร เอส ซี พี Foundation เอง เขาก็คงไม่เขียนฆ่าตัวตายว่าตัวเองเป็นคนทดลองออกมา
ใช่
อ่ะ ประมาณนั้นก็แล้วแต่คนจะเชื่อแล้วแต่หลายมุมมอง แต่ทฤษฎีที่คนหลายๆคนเชื่อกัน รวมถึงพวกผมที่ไปรีเสิร์ชหาข้อมูลมาเนี่ย ก็อาจจะเป็นองค์กรอื่นที่ไม่ใช่เขาจริงๆ อ่ะ ประมาณนั้น
ใช่ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเด็กเนี่ยทั้ง เก้า คนเนี่ยครับอยู่ในการควบคุมของ เอส ซี พี ก็เลยอยู่ในระดับ Terminal แต่ถ้าเราหลุดจากการควบคุมของระดับ เอ่อ เอส ซี พี Foundation ไปเนี่ยครับ ผมคิดว่าน่าจะมีการจัดระดับความอันตรายใหม่ เพราะว่าไม่สามารถควบคุมได้แล้ว จะอยู่ในระดับอะไรครับคุณแคท
คีเตอร์
Creator
อืม
Creator นี่ถือว่าเป็นระดับสูงที่สุดแล้ว ระดับประธานโอไฟเนี่ยไม่สามารถเข้ามาใกล้ได้หรือว่ายุ่งเกี่ยวได้เลย ห้ามให้รู้จักหรือพบหรือว่าอยู่ในบริเวณใกล้เคียง ถือว่าอันตรายมากๆ โอเค ไปถึงเด็กคนที่สามเลยดีกว่า เด็กคนที่สามเนี่ยครับ เมื่อกี้ไปถึงผู้สร้างผู้ทำลายแล้ว คนนี้มันก็ต้องรักษาแล้วล่ะ เด็กคนที่สามคือ The Healer ครับ ผู้เยียวยา คนนี้นะครับ เขาจะมีความสามารถในการรักษาแผลบาดแผลทุกชนิด แล้วก็โรคทุกอย่างให้หายได้ภายในทันที รวมถึงสามารถรักษาคนที่เสียชีวิตไปแล้วกลับมามีชีวิตได้ เด็กคนนี้เป็นเด็กที่สุดยอดมากๆ และเขาเป็นคนที่มีจิตใจอบอ้อมอารี เมตตาสูง ชอบช่วยเหลือผู้คนที่บาดเจ็บ ล้มป่วย แล้วก็ช่วยเยียวยาขึ้นมา เด็กคนนี้เป็นคนที่มีจิตใจที่อ่อนโยน รักครอบครัว รักทุกคน เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม นี่คือเด็กที่สุดยอดมาก ผมชอบเด็กคนนี้นะ แล้วคุณแคทคิดว่าไง
คิดว่าเป็นเด็กที่เป็นสมดุลแล้วกัน
อืม
ผมรู้สึกว่ามีคนสร้างมีคนทำลายก็ต้องมีคนเยียวยา
อืม
ฮะเป็นเด็กเป็นคนที่คอยสร้างสมดุลระหว่างกลุ่มแล้วกัน
อืม
ต่อมาคนที่สี่เราจะมาพูดถึงเรื่องของอนาคตกันมาแล้ว เด็กคนที่สี่มีสมญานามว่า The Prophet หรือว่าผู้ทำนายนั่นเอง พลังของเขาเขาสามารถมองเห็นได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในอนาคต ไม่ใช่เพียงแค่เป็นการคาดเดา แต่มองเห็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นจริงๆได้ อ่าให้อารมณ์เดียวกับ The Doctor Strange ที่มี Money Infinity หรือ Time Stone ในการที่สามารถข้ามเวลาไปอนาคตได้ อ่า ข้ามเวลาไปอนาคตมองเห็นถึงความเป็นไปได้ต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น คุณจะเดินทางซ้ายเนี่ย คุณจะต้องเจอกับนี่นี่นี่ เดินทางขวาต้องเจอกับสิ่งนี้สิ่งนี้สิ่งนี้ เด็กคนนี้ก็ทำได้ไม่ต่างกัน
อืม
เขาสามารถทำนายแล้วก็บอกได้ว่าถ้าคุณเดินซ้ายเนี่ย คุณตายนะ เดินขวาคุณอาจจะรอดนะ อ่า ประมาณนั้น รวมถึงเขาสามารถมองเห็นถึงจุดสิ้นสุดของจักรวาล จุดสิ้นสุดของทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกได้ และด้วยความ ด้วยพลังของเขา เขาจะเป็นเด็กที่เงียบสงบ ไม่ค่อยพูดค่อยจา แต่ทุกครั้งเวลาที่เขาพูดออกมาเนี่ย เขาจะพูดสิ่งที่เป็นปริศนาและทิ้งปริศนาเอาไว้ให้คนได้คิด อ่า เหมือนเป็นปัญหาชาว อ่ะให้คนได้แบบว่า
อืม
คิดกันต่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร แต่ส่วน ส่วนใหญ่เขาจะเป็นการบอกใบ้มากกว่าว่าอะไรจะเกิดขึ้น อ่ะประมาณนั้น
เอาอารมณ์ว่างวดนี้ เจ็ดสามเอ้ยห้าสามหรือเปล่านะ
อืม ถ้าโดนหวยกินก็
ก็
ซัดเลย
อืมใช่เราก็อืมแล้วก็คุยกันหน่อยที่ The Perfect
อืม
<laughs> โอเคคนต่อไปคนที่ห้าคนนี้ชื่อว่า The Warrior The Warrior เนี่ยครับเขาคือนักรบคนนี้จะไม่เหมือน Destroyer Destroyer นี่เขาคือเอ่อ The ทำลายผู้ทำลายเขาก็จะทำลายทุกอย่างแต่ The Warrior เนี่ยไม่เหมือนกันครับด้วยเขาเรียกว่าด้วยทัศนคติด้วยพละกำลังด้วยแนวทางความคิดเขาจะเป็นคนที่เที่ยงธรรมเที่ยงตรงเป็นคนที่เขาเรียกว่าไงรักพวกพ้องแล้วก็เออเขาเรียกว่าไงเป็นคนที่รักคุณธรรมต่อสู้เพื่อสิ่งที่ถูกต้องแต่การที่เขาจะต่อสู้แสดงว่ามันต้องมีศัตรูหรือ enemy แสดงว่าคนนี้เนี่ยพูดง่ายๆเลยครับเปรียบเทียบได้เหมือนกับกัปตันอเมริกาต่อสู้เพื่อความถูกต้องปกป้องโลกปกป้องครอบครัวปกป้องประเทศชาติรักและหวงแหนแผ่นดินของตัวเองนี่คือ The Warrior The Warrior นะครับเขาจะเป็นคนที่เด็ดเดี่ยวและมีความมุ่งมั่นทะเยอทะยานถ้าเขาคิดว่าเขาจะสู้เขาต้องชนะถ้าเขาคิดว่าเขาจะแพ้เขาต้องหาวิธีป้องกันเขาคือคนที่พูดจริงๆว่าต้องต้องถูกต้องถูกแล้วล่ะส่วนสมญานามเขา
ใช่ต้องถูก อืม
ก็คือ The Warrior
ใช่ คนต่อมา
คนที่หก
คนที่หก The Dreamer หรือว่าผู้ฝันนั่นเอง ความสามารถของเธอเนี่ยจะค่อนข้างแตกต่างจากคนอื่นๆ ความสามารถของเธอจะเป็นความสามารถที่จริงๆแล้วอาจจะยังเข้าใจได้ยากว่ามันเป็นยังไง จะพยายามอธิบายเข้าใจแล้วกัน ความสามารถของเธอเนี่ย เมื่อเธออยู่ในสถานะหลับลึกหรือเมื่อเธอฝันเนี่ย สิ่งที่เธอฝันออกมาเนี่ย มันจะเกิดขึ้นจริง เธอฝันว่าพรุ่งนี้ฝนตก ตกจริง เธอฝันว่าพรุ่งนี้ สิ่งนี้จะพัง สิ่งนี้ทำลาย สิ่งนี้จะเกิดขึ้น มันเกิดขึ้นจริง แตกต่างจากการทำนายยังไง การทำนายคือทำนายว่าสิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปคืออะไร แต่การฝันของเธอคือการกำหนดให้สิ่งนี้เกิดขึ้นมา อ่า มันจะแตกต่างจากการทำนาย เพราะเธอเนี่ยสามารถกำหนดได้ว่า เธอฝันแล้วอยากให้ฝันเป็นแบบนี้ สิ่งที่เธอฝันก็เกิดขึ้นมาจริงๆ โดยบุคลิกภาพของเธอเนี่ย เธอจะเป็นคนที่อยู่ในการหลับลึกตลอดเวลา เธอมักจะอยู่ในโลกของตัวเอง เธอเป็นคนขี้เศร้านั่นเองนะครับ โดย เธอเนี่ยได้รับฉายาฉายาหนึ่งว่าเป็นตัวเชื่อมแห่งโลกความจริงและจินตนาการ เนื่องด้วยว่าจินตนาของจินตนาการของเธอเนี่ยสามารถสร้างสิ่งมหัศจรรย์ขึ้นมาได้จริงๆ จากแค่จินตนาการของเธอนั่นเองอืม
อื้อหือ ชอบเลยปกตินี่เวลาเวลาฝันนะตัวผมเองนะเวลาเราฝันเนี่ยเราก็ชอบคิดอะไรแปลกๆนะบางทีอ่ะไม่รู้ว่าทุกคนเป็นไหมนะแต่ผมอ่ะเป็นคนที่เวลานอนมันจะควบคุมรู้สึกว่าอยากควบคุมฝันถ้าเรารู้ตัวว่าเราเราฝันอ่ะเราก็จะควบคุมได้อันนี้ของของผมนะเราก็ควบคุมได้รู้สึกว่าเฮ้ยเสกนี่มาเล่นเอานี่มาเล่นอะไรเงี้ยแต่ถ้าเราเป็น The Dreamer เฮ้ยเราเสกนี่มาเล่นเราเล่นอะไรแผลงๆเอ้ามันเกิดขึ้นจริงทำไงอ่ะโอ้
มาได้เล่นจริง
อืมมันก็น่าสนใจนะคนนี้
น่าสนใจอยู่อ่า
อ่ะโอเคต่อไปคนที่เจ็ดคนที่เจ็ดนี่คือนักเล่นกล The Trickster The Trickster เนี่ยครับเขาเป็นคนที่คอยอ่าเขาเรียกว่าไงนะสร้างความวุ่นวายและความโกลาหลเพราะว่าคนเนี้ยก็จริงๆต้องพูดว่าเป็นคนที่คอยจัดสมดุลระหว่างความวุ่นวายและความโกลาหลเรียกว่ามีความสงบได้ก็ต้องมีความโกลาหลเขาคือคนที่จะจัดการเรื่องพวกนี้เขาจะสามารถสร้างสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดเช่นเอ่อไม่คาดคิดได้เช่นภูเขาไฟฟูจิระเบิดไม่ไม่ระเบิดนะหมายถึงว่าสมมุติว่าเขาสร้างหรือว่าพายุกระหน่ำอย่างเงี้ยครับเพื่อให้อ่าอาจจะด้วยว่าเขาอาจจะคิดว่าเอ๊ะน้ำมันเยอะไปหรือว่าเอ๊ะทรัพยากรด้านอาหารมันเยอะไปทำให้แห้งแล้งซะหน่อยเออปีหน้าเขาจะได้ตั้งใจทำงานกันขึ้นเพราะปีนี้เห็นไม่ตั้งใจทำงานนะอ่าไม่ใช่คือผมคิดว่าด้วยความที่เขาเป็นคนที่ฉลาดและหลักแหลมและมีความซุกซนสูงชอบเล่นซ่อนหาชอบเล่นปริศนาทายคำผมคิดว่าเขาเป็นคนที่ชอบจัดสมดุลด้วยความเห็นชอบของเขาเองซึ่งอันเนี้ยผมคิดว่าตัวผมเองก็ชอบนะเราลองคิดดูที่ว่าเอ๊ะถ้าสมมตินี่เอาเคยเคยเป็นไหมตอนเด็กๆเราเห็นมดอะเราเห็นมดอะเดินเป็นเส้นตรงใช่ป่ะเดินไปแล้วเรา
อืม
สงสัยเว้ยเราลองหน่อยสร้างความโกลาหลเอาไม้ไปวางขวางจะเกิดอะไรขึ้นเชื่อไหมครับมดหลงทางมดหลงทางนะแค่เอาไม้ไปวางอะหลงทางเลยนะเขาก็ฉีกไปทางอื่นเลยเพราะว่ามดเนี่ยเขาเดินตามตามทางที่เอ่อเขาเรียกอะไรนะมด
ตัวข้างหน้าปล่อยฟีโรโมนออกมาอืม
ใช่ พอเราไปขวางคือเขาก็เดินเดินผิดทางเลยทั้งๆที่จริงๆเขาก็ยกไม้ออกก็ได้แต่พอตอนหลังเหมือนเขาเรียกอะไรเหมือนมีหัวหน้ามดเขาก็มาบอกเฮ้ยยกไม้นี่ออกครับทุกคนก็มารวมรวมใจกันยกแต่กว่าจะรวมใจกันยกก็หลงไประดับหนึ่งแล้วก็อันนี้อาจจะเรียกว่าเป็น The Trickster ก็ได้บทบาทของเขานะครับส่วนใหญ่ก็คือความเป็นคนที่คอยสร้างสมดุลและความสงบและความวุ่นวายนี่ก็คือ The Trickster อ่ะไปคนที่แปดคนที่คนที่แปดคนที่แปด
คนที่แปดอืมคนที่แปดอืมคนที่แปดเมื่อกี้มุกหรือเปล่า
ไม่มุกของจริงเลย
เออเออของดีอ่าคนที่แปด
เออ
The Silent One หรือผู้เงียบงันพลังของเธอเนี่ยอืมจะเรียกว่าเธอดีไหมพลังของเขาแล้วกันพลังของเขาเนี่ยเขาเป็นคนที่ไม่สามารถพูดได้แต่เขามีพลังจิตที่สามารถสื่อสารกับคนอื่นหรือสิ่งอื่นๆได้
อืม
ไม่ว่าจะเป็น โลกอื่น มิติอื่น หรือคนอื่นเขาสามารถใช้พลังจิตในการสื่อสารได้ ยกตัวอย่างเช่น เอ่อ เหมือน พูดถึงเรื่องของผีเรื่องของวิญญาณแล้วกัน เราไม่สามารถคุยกับผีได้ อ่าเพราะเราเราใช้ภาษาพูด
อืม อืม
แต่ในส่วนของ The Silent One เนี่ย เขาใช้จิตใจในการคุย ทำให้เขาสามารถอาจจะมีพลังที่การสื่อสารกับวิญญาณ หรือสื่อสารกับสิ่งมีชีวิตอื่นๆได้ โดยที่ไม่ไม่ต้องใช้ภาษาในการพูด อืม ประมาณนั้น
ด้วยความที่เอ่อ ต้องพูดไงดีด้วยความที่เราไม่สามารถรับรู้ได้ว่าเขาเนี่ยใช้วิธีการใดในการสื่อสารเราเลยไม่รู้ว่าเขาสามารถสื่อสารได้ในระดับไหนหรือว่าสื่อสารได้จริงไหมแต่ที่แน่ๆเด็กคนนี้มีพลังที่ทำได้ เพราะว่า เอส ซี พี Foundation นะครับได้หาวิธีการใช้งานเด็กทั้งเก้าคนนี้เพราะเด็กทั้งเก้าคนนี้มีพลังที่สุดยอดมากๆและน่าใช้มากๆลองคิดดู The Creator ถ้าเราอยากได้คอมใหม่สักตัวเนี่ยแค่จินตนาการก็ได้แล้วนะ
แค่คิดเท่านั้น
อืม
อืม ส่วนถ้ามี The Destroyer อยู่ด้วย มันจะพังแค่เพียงเสี้ยววิก็ได้เหมือนกันอืม
อืมก็ใช่ถ้านั้นแสดงอย่างนั้นเราต้อง ใช้งานดีๆ
ถูกต้อง
อืมใช่หรือว่าถ้าเราไม่ใช้เด็กนี้เราก็ค่อยขอสปอนเซอร์งามๆอืม
อื มอยากได้คอมใหม่จังเลยครับ ประมาณนั้น
อืมใช่ประมาณนั้น
จะไปตรงกับความสามารถของคนต่อไปในการที่เขามีพลังในการของการโน้มน้าวการพูด คนที่เก้านั่นเอง
อืม
The Herald หรือว่าผู้ประกาศ อืม
เด็กคนที่เก้าอันนี้ก็ถือว่าจะเป็นคนสุดท้ายละ ต้องบอกก่อนนะครับว่าเด็กทั้งเก้าคนนี้ครับถูกทดลองและอายุอยู่ในช่วงระหว่าง สี่ถึงสิบเอ็ด ปี ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับว่า มีน้องๆคนไหนเนี่ยครับอยากเป็นเด็กคนไหนบ้างและเพราะอะไรก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับโอเคเราไปต่อกันเรื่องเด็กคนที่เก้า The Herald
เขามีพลังที่สามารถเปลี่ยนแปลงความคิดสติอารมณ์ของผู้ที่ได้ฟังเสียงของเขาได้ นั่นก็คือคล้ายๆกับ คำพูดของเขาเนี่ยสามารถโน้มน้าวจิตใจคนได้ หรือสะกดจิตด้วยคำพูดได้นั่นเองอืม
ว้าวอย่างเช่นยังไงทดลองได้ไหม
ยกตัวอย่างเช่นไหนมองฟ้าแล้วปรบมือสิ อ้าปากแลบลิ้นด้วย อ่า ประมาณนี้พลังของเขา โดยที่พลังของเขาเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนแปลง ไม่ได้แค่สั่งได้อย่างเดียว แต่เขาสามารถเปลี่ยนแปลงได้ถึงอารมณ์ เช่น หงุดหงิดสิ โกรธหน่อย หัวเราะหน่อยสิ อ่า ประมาณนั้น ความสามารถของเขาก็ มีเสน่ห์ในการพูดจาโน้มน้าว หรือมีการพูดจา ชักจูงคน อ่า เป็นพลังของเขานั่นเอง
เด็กคนนี้ใช้ผมคุ้มมาก
สุดๆ
จริง The Herald
The Herald
โอเคครับเด็กทั้งเก้าคนเนี้ยก็ได้จบไปแล้วกับเด็กทั้งเก้าคนต้องบอกว่า ส่วนตัวนะผมชอบเด็กคนที่สามผมชอบ The Healer เพราะว่าเขาเกี่ยวกับการรักษาผมชอบเกี่ยวกับ ช่วยเหลือผู้คนรักษาคนที่บาดเจ็บด้วยความที่ โลกเราเนี่ยคนเจ็บคนป่วยมันเยอะเนาะ
อืม
อืมเราก็อยากช่วยบางทีเราจะเห็นนกเห็นหมาเห็นแมวเจ็บโอ้โหทำไงดีอะ
แล้วคิดว่าระหว่างการรักษากับการสร้างขึ้นมาใหม่
อืม
ชอบแบบไหนมากกว่ากัน
สร้างยังไงอะ
หมายถึงว่าคุณเห็นสิ่งสิ่งหนึ่งเนี่ย กำลังจะตาย ไม่ว่าตายด้วยเรื่องอะไรก็ตาม สมมติคุณโดนคุณเห็นนกโดนเหยียบ ระหว่างคุณรักษาเขาขึ้นมา
อืม
กับคุณสร้างเขาอีกคนหนึ่งขึ้นมาใหม่
โอ้ยสร้างนกขึ้นมาใหม่เลยเหรอ
ใช่ ก็ใช้พลังของ The Creator ในการสร้างนกขึ้นมาใหม่ ทฤษฎีนี้ผมคิดว่ามันแล้วแต่ทัศนคติ
อืมมันแล้วแต่
มันมันเป็นปรัชญาอย่างหนึ่งเนาะ ก็เช่นยกตัวอย่างว่าถ้าคุณเลือกที่จะเยียวยามันหรือสร้างมันขึ้นมา คุณได้แค่รักษาบาดแผลภายนอก
อืม
แต่ภายในอาจจะยังเจ็บปวดอยู่
อืม
กับเลือกที่จะทำลายเขาไปเลย เพื่อที่ให้เขาพ้นจากความเจ็บปวด หรือสร้างเขาขึ้นมาใหม่ให้เขาเป็นคนใหม่ อ่ะ มันก็แล้วแต่มุมมอง
อืม
อ่ะ หลายมุมมองของหลายๆคน
อืม
อืม ประมาณนั้น
จริงมันก็เป็นเรื่องของเขาเรียกว่าทัศนคติว่าจะใช้งานยังไงเนาะ
อืม
อืมแล้วเราลองสร้างอะไรอย่างหนึ่งดูไหม
เช่น
เราต้องกระซิบบอกเด็กทั้งเก้าคนนี้ก่อนนะเพื่อจะใช้งานการสร้างออกมาอยากได้ลูกหมาน่ารักน่ารักสักตัวได้ไหม
อืม อืม เดี๋ยวผมต้องใช้กระแสจิตก่อน เพราะผมคิดว่าผมมีพลังในการสื่อสารกับเขาคนนั้น
จริงเหรอไหนไหนคุณลองหน่อยคุณสร้างได้ไหม
ผมลองสื่อสารก่อน
อืม
โอเค หลังจากที่ผมไปคุยกับเด็กทั้งเก้าคนมา ผมรู้สึกว่าตอนนี้ เอ้ย อะไรโดนแขนผมเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
มายังไง
เกิดอะไรขึ้น
โอ้โห
อือหื อโอ้สร้างมาอันนี้คือคุณสร้างอะไรมาครับเนี่ย
แขกรับเชิญของเรานั่นเองถามว่าทำไมเขาถึงมาเป็นแขกรับเชิญของเราในวันนี้รู้ไหมครับ
อืม อืม
ผมมีความเชื่อว่าเขาเป็นหนึ่งในสิ่งที่ เอส ซี พี สร้างเขาขึ้นมา เนื่องด้วยว่าเขามีพลังแทบจะทั้งเก้าของเด็กทั้งเก้าคนเลย
อืม ทำไมทำไมเขาถึงมีพลังเด็กทั้งเก้าคนครับเนี่ย
อ่ะ The Creator
โอ้ The Creator
เขาสามารถสร้างขวดน้ำให้เป็นของเล่นได้เออ
อืม
เขาสามารถสร้างทุกสิ่งทุกอย่างแม้กระทั่งสิ่งที่ตกอยู่บนพื้นสิ่งที่เราไม่ใช้แล้วเขาเอามาเป็นของเล่นได้
อืม
นอกจากนั้นเขายังมีพลังของ Destroyer ในการทำลายได้ทุกอย่าง
อืม เขาเพียงแค่เขาคิด
เพียงแค่เขาคิดแล้วก็เดินเข้าไปกัดมันแค่นั้นเลยเขาสามารถทำทำลายได้เลย
เขาก็สามารถทำลาย
อ
อือหือื
ม
มันช่างดุดัน
และเขาก็ไม่ได้มีแต่ข้อเสีย เขามีข้อดี เขาสามารถเยียวยาได้เขาเป็นหมาที่น่ารัก
อืม อืม
และเขาสามารถเยียวยาเราได้ ใช่ไหมจ๊ะ นี่แค่นี้เราก็จะหายเหนื่อยทันที
นี่ไง The
นอกจากนั้น
The Healer
The Healer ของจริง
อืม
นอกจากนั้นการฝันของเขาเนี่ย ส่งผลกระทบถึงพวกเราด้วยอืม
อืม
เนื่องจากว่าเวลาฝันเขา
กระตุก
อืม กระตุก นอกจากกระตุกแล้วมีกลิ่นด้วย
อืม
อ่า
เขาอาจจะกระซิบบอกแล้วหิวหิวหิวอยากกินขนม
นะใช่ ในฝันของเขาแบบอาจจะเข้าห้องน้ำอยู่
เราก็เลยต้อง
มันส่งผลต่อโลกความเป็นจริงเนื่องจากว่าเขาตดออกมานั่นเอง
อืม อืม
อืม เขามีพลังของสี่คนแล้วอืม
เหม็นด้วย
ใช่ เหม็นแล้วด้วย อืม ต่อมา เขามีพลังของนักรบ
นักรบอืมจริง
เขาปกป้องผดุงความยุติธรรมตลอด
อันเนี้ย เขาคือ The Warrior
ถูกต้อง เขาโดนแย่งของไม่ได้
จริง
เขาจะกัดทันที
แล้วใครเข้าบ้านเนี่ยไม่ได้นะครับเขาต้องเป็นคนไปออกไปดูว่าเฮ้ยคนเนี้ย
ใคร
ใคร
สมมุติโจรเข้ามา
งับ
งับโจร
เรา
<laughs> เพราะว่าเราไล่โจรนั่นเองอ่า
โอเค ใช่ เขาเห็นว่าพอเราไล่โจรทำไมต้องไปทำกับเขารุนแรงงั้นเขาเลยงับเราเพื่อผดุงความยุติธรรมความถูกต้อง
ถูกต้อง นอกจากนี้นะครับ เขายังมีพลังของ The Trickster นักเล่นกลด้วย
ยังไง
ของที่เราตั้งไว้
อืม
มันหาย
อุ้ยคุณทำได้ยังไงครับเนี่ย
มันหายไป
คุณทำได้ยังไง
มันหายไปไม่พอ หลังจากหายเกิดอะไรขึ้น โกลาหลวุ่นวายหากันละทีนี้
หากันนะ
เมื่อกี้กล้องหายเมื่อกี้ไมค์หาย
อืม อื้อหือ
เรียบร้อยเลย
เหนื่อยเลยนะเนี่ย
เหนื่อยเลยกลายเป็น The Trickster เลย นอกจากนี้นะครับ The Silent One เขาก็ยังเป็น เพียงแค่เขานั่งจ้องหน้า แล้วเขาก็กระพริบตา เราก็รู้ทันทีว่าเขาหิวข้าว
ใช่
เขาสื่อสารกับเราทางจิต
ใช่เขานั่งมองเราเขาบอกว่าเขาหิวทั้งทั้งที่เราก็ไม่สามารถสื่อสารเขาได้แต่เขาพูดกับเราได้ทั้งทั้งที่เขาไม่สามารถพูดได้
อืม เขา ถูกต้อง
เขาคือ The Silent One เด็กคนที่แปด
The Silent One อ่าและเด็กคนสุดท้ายเด็กคนที่เก้า The Herald
อืม
เป็นพลังที่สุดยอดที่สุดของสิ่งมีชีวิตนี้ พลังเสียงของเขาทำให้เรามีความเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์ได้อย่างขั้นสุดยอด
อืม
เขาเห่าเสียงดังเราจะหงุดหงิดมาก แต่เมื่อไหร่ที่เขาทำเสียงอ้อนเราจะใจเย็นแล้วเราจะโอ้ยเอ็นดูสุดๆอืม
เขาจะเขาจะหาวแบบ
อืม
เออแบบอ้อนโอ้โหนี่คือใช้เสียงในการโน้มน้าวเก่งมากนะ
โน้มน้าวเก่งมากคนนี้ อือหือ
อ่ะ โอเคดูจากน้องนอกจากแกเงียบแล้วน้องก็ค่อนข้างจะเหนื่อยเดี๋ยวเราจะขออนุญาตเชิญน้องออกก่อน
ใช่เพราะรู้สึกว่าแขกรับเชิญของเรา ถ้าเขาไม่พอใจขึ้นมา เขาอาจจะใช้พลังของ The Destroyer ทำลายเราก็ได้
ใช่
ลาก่อน โอเค เราเอาแขกรับเชิญสุดพิเศษของเราไปพักเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก่อนที่เราจะเกิดความโกลาหลไปมากกว่านี้นั่นเองเขาใช้พลังอีกแล้ว
หืม
เขาใช้พลัง The Trickster อีกแล้ว
ใช้พลังอะไรใช้พลังอะไร
เมื่อกี้ไง
อะไรอ่ะ
ถ้าเราไม่เก็บเขาเนี่ยจะเกิดความโกลาหลขึ้นได้นะ อ
อืมื
ม อ่ะโอเค ทุกคนจริงๆ เรื่องของเด็กทั้งเก้าคนนะครับ มันมีความคล้ายคลึงกับหนังหลาย ๆ เรื่อง
อืม
ไม่ว่าจะเป็น The Stranger Things The Umbrella Academy หรือหนังหลาย ๆ เรื่องที่ใช้เด็กที่มีพลังในการทดลองต่าง ๆ ออกมาใช้งาน อ่ะยกตัวอย่างเช่นเรื่อง The Stranger Things แล้วกัน
อืม
The Stranger Things เนี่ยจะมีตัวละครที่ชื่อ Eleven
อืม
เป็นเด็กคนหนึ่งที่อยู่ในการทดลองขององค์กรหนึ่ง โดยที่องค์กรนั้นเนี่ยทดลองเด็กทั้งหมด สิบสอง คนถ้าจำไม่ผิด อ่า เด็กแต่ละคนมีพลังที่ต่างกันคล้ายๆกับเด็ก
อืม
เก้า คนเลย
อืม
อย่าง Eleven เขามีพลังจิตในการควบคุมสิ่งของ
ซึ่งเด็กเด็กทั้งเก้าคนนี้ครับสามารถใช้พลังควบคุมสิ่งของได้หมด
อืม Eleven ใช้พลังควบคุมสิ่งของได้ ซึ่งเป็นพลังที่เด็กทุกคนใช้ได้เหมือนกัน
อืม
อ่า เด็กทุกคน สิบเอ็ด คนใช้พลังนั้นได้หมดเลยส่วนใหญ่
อืม
อ่า แต่บางคนก็จะใช้ไม่ได้บ้างบ้างอะไรประมาณนั้น
อืม
นอกจากนี้เด็กแต่ละคนมีพลังที่ค่อนข้างคล้ายคลึง ยกตัวอย่างเช่นจะมีบางคนที่สามารถทำนายอนาคตได้ ก็มี เด็กบางคนที่สามารถสื่อสารทางจิตกับทุกคนได้ทั่วโลก
อืม
ก็มี เด็กที่สะกดจิตได้ก็มีเหมือนกันใน The Stranger Things อ่ะ เรื่อง The Umbrella Academy อืม ตัวละคร ดูเอ่อด้วยพล็อตเรื่องมีเด็กเก้าคนเหมือนกันแล้วก็เด็กเก้าคนมีพลังพิเศษเหมือนกันแต่ว่าเรื่องจะแตกต่างกันไปตรงที่ว่าเด็กเก้าคนนั้นเป็นเด็กกำพร้าอ่ะเหมือนกันเลยนี่
เหมือนกัน
ว่าเด็กเก้าคนเป็นเด็กกำพร้าเหมือนกันอ่า
เด็กที่เด็กของ เอส ซี พี Foundation นะครับก็เป็นเด็กกำพร้าเหมือนกัน แต่ว่าข้อมูลเบื้องลึกกว่านี้ผมอาจจะไม่ได้มาเจาะลึกในวันนี้ แต่ต้องบอกก่อนว่าเรื่องนี้ไม่ได้เกิดขึ้นแต่เพียงมิติของมนุษย์อย่างเดียว มีอีกมิติหนึ่งด้วยครับ
อืม
ซึ่งอาจจะคล้ายๆกับเรื่อง The Stranger Things เป็นจะเป็นมิติอีกขั้วตรงข้าม
อ่ามิติตรงข้ามอ่า
อืม
ในเรื่องของ The Umbrella Academy ก็มีหลายมิติเหมือนกัน โดยที่มีเด็กคนหนึ่งที่สามารถข้ามเวลาข้ามมิติทำนายอนาคตได้ลอยได้บินได้ เหมือนกันเลยกับเด็กทั้งเก้าคนอืม
เหมือนกันเลยใช่ ต้องบอกก่อนว่าใน เอส ซี พี Foundation นะครับ มิติที่ต่างออกไปนะครับ ที่ทำให้เหตุผลด้วยการที่จะได้เด็กทั้ง เก้า คนเนี่ย มันเกี่ยวกับมิตินี้ด้วย ซึ่งมิติเนี่ยจะมี เอ่อ เรียกว่าปราสาทปราสาทหนึ่งที่เรียกว่าอาณาจักรของ เอ่อ
อาบาดอนอืม
อาบาดอน อาบาดอนเนี่ยครับ เขาจะเป็นอาณาจักรที่เกี่ยวกับเวทมนต์แล้วก็พ่อมด ซึ่งระบุที่มาไม่ได้ความอันตรายไม่ได้ แต่ เอส ซี พี Foundation เนี่ยครับ ไม่สามารถ เอ่อ จัดการพวกเขาได้ เพราะพวกเขาเนี่ยตอบโต้ใส่ เอส ซี พี Foundation ไม่ใช่ด้วยกระสุนหรือด้วยอาวุธทางวิทยาศาสตร์ แต่เขาสามารถทำให้เหล่าทหารของ เอส ซี พี Foundation เนี่ยครับ หายไปได้เป็นผุยผงคล้ายๆกับธานอสดีด
ดีนิว
หายไปเลย
หายไปเลย มันเลยทำให้ทาง เอส ซี พี Foundation เนี่ยเฟ้นหาเด็กหรือใช้งานพวกเขาทั้งเก้าคนเนี่ยในการต่อกรกับอาณาจักรอาบาดอนนี้อ่า
อาณาจักรนี้ใช่ซึ่งอยู่อีกมิติหนึ่ง
อยู่ในอีกมิติหนึ่ง
เพราะเขาก็พยายามที่จะข้ามมามิติเรา ด้วยเหตุผลอะไรก็ไม่ทราบ
ถูกต้อง
เพราะเขาไม่สื่อสาร
ใช่เขาไม่สื่อสารเขาไม่พูด ซึ่งในเรื่องราวของอาณาจักรอาบาดอนเนี่ย ถ้าหากสนใจคอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้ล่างคอมเมนต์นี้ได้เลย เราอาจจะมาสรุปและเล่าให้ฟังกันอีกทีหนึ่ง
อาจจะมาสรุปและเล่าเนื้อหาเต็มๆของ The Children เอส ซี พี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง แต่ว่าวันนี้ผมเอาฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ ส่วนเรื่อง อ่า เด็กทั้งเก้าคนเนี่ยต้องบอกว่าเด็กทั้งเก้าคนเนี่ยยังมีชีวิตอยู่นะครับ และอยู่ภายใต้การควบคุมของ เอส ซี พี แต่ต้องบอกว่าเด็กทั้งเก้าคนเนี่ยอาจจะอยู่ในพื้นที่ที่ไม่มีใครสามารถเข้าถึงได้แม้กระทั่งตัว โอ ไฟ เพราะ โอ ไฟ ไม่เข้าใกล้อยู่แล้ว แล้วก็เอ่อเด็กคนนี้ครับ เอ่อ ทั้งเก้าคนนี้ครับ ไม่แน่ใจว่าข้อมูลจะถูกต้องหรือผิดถูกอย่างไร แต่ต้องบอกว่าเหมือนจะถูกแยกส่วนประสาทออกจากตัว เพราะว่าเด็กเนี่ยครับไม่ต้องอาศัย เอ่อ เขาเรียกไง เหมือนบอดี้เพื่อที่จะมีชีวิตรอด เพราะเด็กทั้งหมดเนี่ยครับ นอกจาก เอ่อ จะใช้พลังพวกนี้ได้แล้ว เขายังสามารถหายไปไหนได้ด้วย ก็คือไปทั้งตัวได้เลย ไม่จำเป็นต้องเดินออกผ่านตู้ แต่ไม่รู้ว่าด้วยเหตุผลอะไร หรือว่าเทคนิคอะไร เอส ซี พี Foundation ถึงควบคุมได้ แต่ถ้าควบคุมไม่ได้ขึ้นมาเนี่ย จะเกิดเรื่องใหญ่มาก อยู่ในระดับ Creator เพราะแม้แต่ เอส ซี พี Foundation คงไม่สามารถทำอะไรเด็กทั้งเก้าคนนี้ได้ ต้องบอกว่าเด็กทั้งเก้าคนนี้ก็คงเป็นเด็กที่ดีมากๆ ถึงจะยอมร่วมมือให้กับ เอส ซี พี Foundation เพื่อจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่ยิ่งใหญ่ ก็ขอฝากเด็กทั้งเก้าคนนี้ไว้ด้วยครับกับ เอส ซี พี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง The Children
หนึ่ง The Children
ถ้ามีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเด็กทั้งเก้าคนนี้นะครับ ก็คอมเมนต์มาคุยกันได้ว่าเอ๊ะเด็กอันเนี้ยเขาเรียกว่าไงถ้าถ้ามีพลังแบบนี้อยากจะเอาไปใช้ทำอะไรทำอะไรดี ในความคิดของตัวเองอย่างผมอะผมอยากเป็น The Healer ที่บอกไป แล้วคุณแคทอยากเป็นอะไร
ผมอยากเป็น The Prophet ผู้ที่สามารถทำนายอนาคตได้ ผมชอบรู้สิ่งต่างๆกับคนอื่น และเหนือสิ่งอื่นใด ก่อนที่เราจะจากกันไปในวันนี้ก็อยากฝากข้อคิดเล็กๆน้อยๆเอาไว้ให้น้องๆหนูๆที่มาดูคลิปนี้ใกล้จะถึงวันเด็กแล้ว ก็คือเด็กทั้งเก้าคนเนี่ยพิเศษด้วยพลังพิเศษ แต่น้องๆหนูทุกคนสามารถพิเศษได้ด้วยตัวของตัวเอง
ไม่จำเป็นต้องมีพลังพิเศษ
พลังพิเศษก็ได้ อืม
เราสามารถทำความดีหรือทำเอ่อเขาเรียกอะไรประประโยชน์ให้กับคนรอบตัวหรือคนรอบข้างได้ ไม่จำเป็นต้องมีพลังวิเศษ แค่นี้ก็สุดยอดแล้วครับ
ทุกคนมีพลังพิเศษเป็นของตัวเองอยู่แล้ว อยู่ที่ว่าเราจะออกมาใช้ยังไงนั่นเอง
ใช่
โอเค
ใช่
วันนี้ Talk A Dog Podcast ของเราก็
ต้องไปก่อน
จากลากันไปเพียงเท่านี้ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับวันเด็กที่ใกล้จะเข้ามาถึงกันในตอนนี้ วันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ